ดูนะแม่งหลับกันทั้งคู่เมาแอบถ่ายมันซะหน่อย
หนักแล้วพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เล่น TikTok เป็น วันหนึ่งอัพยี่สิบคลิปครับ วันหนึ่งยี่สิบคลิปครับ เอาบ้าเลย หนักแล้วเอา มีอัดใหม่ด้วย มีอัดใหม่หลายรอบด้วย
ไอ้ไอ้ดีเปล่านะ เป็นไงเป็นไงครับ ตอนนี้คนก็เยอะดีนะเศรษฐกิจก็ดีนะพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับขอบคุณมากๆแล้วกันเป็นไงบ้าง ไหนได้บ้างอะไรเป็นไงคุณเป็นอะไรฮะ เป็นไงบ้างไหมฮะ เศรษฐกิจเป็นไงผมอยู่แล้วเศรษฐกิจเป็นไงบ้างนะ เศรษฐกิจดีนะที่ผมอยู่นะ ให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่มีความสุขมากๆแล้วกันนะ เป็นไงบ้างก็ อย่างเงี้ยเอา คนเยอะนะ คนเยอะเลยนะคนเยอะเลยนะ ดีนะเศรษฐกิจดีนะ
ถามดิขายนี่เลยขายดีไหม
โอเคไหมโอเคไหมครับเป็นไงบ้าง ดีไหมขายดีไหมครับ เงียบนะนะเขาบอกว่าเงียบได้ยินหรือเปล่าเขาบอกว่าเงียบได้ยินหรือเปล่า ฝากบอกไปด้วยนะ โอเคนะตอนนี้เศรษฐกิจเราโอเคนะพี่น้องประชาชนครับ โอเค
ฮะพอยัง
เล่นมันเลยจะได้เลย
เฮ้ย ตังค์ไม่พอ ยืมตังค์ร้อยหนึ่ง ไม่มีตู้ด้วยไอ้เหี้ยแม่งบอกไม่ให้กูรูดบัตร เออเดี๋ยวเอามาคืนเดี๋ยวโอนให้
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำจวงอุรากว่าที่เคยมันพยายามตามรักตามเจยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตาย
ดูว่าสามารถหยุดได้ไหม
ไม่แต่แม่เขาบอกแล้วว่ามันต้องเป็นส้มไทยใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวลองนี้
ก็พอไปเจอไปเจอส้มแบบนี้แหละ
อาจจะต้องลองดูต้องลองดูอ่าไป
ตอนโหนกระแสจะไปเจอแล้วแล้วมันไม่หยุด หยุด โห
เห็นไหมมันไม่หยุด
มันไม่หยุดแม่เขาอาจจะไม่ถูกโฉลกกับ
เออ
ใช่แสดงว่านี่เป็นส้มเมืองนอก
no import
เดี๋ยวมีส้มไทย
เรามีส้มไทย
อ่ะลองดู
โอ้ยอันนี้ก็จะ
อันนี้ลองดู
โอ้ยอันนี้ตายเป็นรายการแรกเลยส้มโอ โอ้ยนางคิดได้นะ
ไม่กันส้มไทยแม่
ส้มไทย
วันนั้นฉันโดนโดนมะนาวกับมังคุดเนี่ยไปสองรายการแล้ว
ถ้าหยุดนี่คือปังเลยนะอันเนี้ย
มันจะดีไหมอืม
อ๋อต้องไล่ก่อน
ไปอ้าวว้าหยด
เห็นป่ะบอกแล้วของไทยจริงๆต้องเป็นของไทย
ฉันกลัวมันหล่น
Amazing
อ๋อเราจะกินอะไรไหม
คนลุก
พอยัง พอยัง ฮะมีอีกมีคำคมอีกป่ะ
เออมีเยอะแยะไม่กล้าพูดอายเขา ใครจะไปเสียร้อยคน
เดี๋ยวมีมีคนอยู่แล้วพูดดิเดี๋ยวพูดดิ
แล้วมีมีหมอมีมีมืดมีมีมืดมีมืดมืดโอ้เจ็ดร้อยคนแหละ
มัน ไม่รู้ไอ้
ยิงไทยอะไร
หญิงไทยสมัยนี้ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ดูแต่ดมอมแต่ขวด คิดได้แค่นี้แหละขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่แล้วก็โชคดีโชคลาภครับ
โอเค